Namrin Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เอากระเจี๊ยบเขียวหรือมะเขือมื่นมาฝากทุกคนกันค่ะ ทุกท่านเรียกว่าอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้พวกเราได้รู้ด้วยกันนะคะ เป็นพืชผักที่นำมาประกอบอาหารได้อร่อยทีเดียวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนำไปลวกจิ้มน้ำพริก นำไปปิ้งย่างเป็นบาร์บีคิว เป็นผักเคียงในมื้ออาหาร หรือจะนำไปผัดกับเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆ ก็ให้รสชาติที่อร่อยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆนำไปประกอบอาหารชนิดไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้เราได้รู้ด้วยกันนะคะ พืชผักที่หลายๆคนชื่นชอบทีเดียวเลยค่ะ กินมาตั้งนาน แม่นางก็เพิ่งจะรู้นะคะว่าในกระเจี๊ยบเขียวมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรายังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะไปรู้จักด้วยกันค่ะ กระเจี๊ยบเขียวนั้นเป็นพืชผักที่ปลูกขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลยค่ะ ใช้เมล็ดในการเพาะปลูกนะคะ ต้นที่เห็นอยู่นี่ประมาณสองเดือนก็จะให้ดอกให้ผลแล้วค่ะ เขาจะชอบอยู่ในที่กลางแจ้งที่มีแสงแดดนะคะ การให้น้ำเราก็ให้น้ำตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นได้ค่ะ รดให้เปียกชุ่ม ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก หรือน้ำหมักต่างๆ ก็ให้ผลผลิตที่ดีทีเดียวเลยค่ะ กระเจี๊ยบเขียวนี่เป็นพืชผักที่ไม่ค่อยจะมีศัตรูพืชสักเท่าไหร่นะคะ เราไปรู้จักกับประโยชน์ขั้นเทพของกระเจี๊ยบเขียวกันเลยค่ะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ กระเจี๊ยบเขียวช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และคนที่กำลังลดน้ำหนักหรือว่าต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ในข้อที่สอง ช่วยลดอาการท้องผูก เพราะมีเมือกที่ช่วยให้อุจจาระอ่อนตัวขึ้นค่ะ และก็ยังมีใยอาหารที่ดีต่อการขับถ่ายของระบบในลำไส้อีกด้วยค่ะ ข้อที่สาม ลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ควบคุมไขมันในร่างกายค่ะ ในข้อที่สี่ กระเจี๊ยบเขียวนั้นยังมีเมือก และก็มีเส้นใยอยู่มาก จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคกระเพาะอาหาร เยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ และลำไส้อักเสบได้ค่ะ ในข้อที่ห้า ฝักกระเจี๊ยบต้มใส่เกลือในปริมาณเล็กน้อย จะช่วยลดกรดไหลย้อนได้ค่ะ ในข้อที่หก เหมาะกับหญิงตั้งครรภ์ ในกระเจี๊ยบเขียวนั้นมีโฟเลตสูง ช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดง แล้วก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อพัฒนาการของลูกน้อยในครรภ์อีกด้วยค่ะ ข้อที่เจ็ด การรับประทานกระเจี๊ยบเขียว ยังช่วยรักษาโรคความดันโลหิต รักษาความดันให้เป็นปกติค่ะ ในกระเจี๊ยบเขียวนั้นยังมีประโยชน์และสรรพคุณอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยบำรุงสมอง และยังช่วยแก้อาการหวัด รักษาหวัดได้อีกด้วย ช่วยป้องกันอาการหลอดเลือดตีบตัน นอกจากผลที่นำมารับประทานให้เป็นประโยชน์แล้ว ในส่วนของใบกระเจี๊ยบ นั้นก็ยังช่วยขับเหงื่อ ช่วยแก้โรคปากนกกระจอกได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้แล้วยังช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย และช่วยลดคอเลสเตอรอล โดยเส้นใยของกระเจี๊ยบจะเป็นตัวช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ โดยการจับกับน้ำดี ซึ่งมักจะจับสารพิษที่ร่างกายต้องการขับถ่าย ที่ถูกส่งมาจากตับ และสารเมือกในฝัก ยังช่วยจับสารพิษเหล่านี้ ซึ่งการจับกับน้ำดีนี้จะเกิดในลำไส้ และยังขับออกมาทางอุจจาระ ทำให้ไม่เหลือสารพิษตกค้างอยู่ในลำไส้ค่ะ ส่งผลให้ตับของเรานั้นแข็งแรง ทำงานได้อย่างเป็นปกติค่ะ ผลของกระเจี๊ยบนั้นมีเมือกที่ลื่น ช่วยทำให้ผิวหนังชุ่มชื่นไม่แห้งแตก บางคนจึงนิยมนำผลอ่อนมาพอกผิว เมื่อมีอาการแสบร้อนค่ะ และนี่ก็เป็นประโยชน์ดีๆ ของกระเจี๊ยบที่ไม่ควรพลาดที่จะหามาปลูกเพื่อรับประทานติดบ้านไว้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ